เฮ้ยเพชร
ไหนวะเพชร
เป็นมอนนะ
โอ๊ยติด เอานะ เล่นเกม งั้นกูลงเองก็ได้ เฮ้ยก็ยังไม่ยอม
เราจะไปนอกโลก ห้ามมาขัดขวาง
<laughs> อยู่ดีๆไฟไหม้
มึงเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ช่วยด้วยไฟไหม้
พระเอกอย่างเหี้ย แม่งเขาแกล้งแม่งเสียงออกมาได้คลิปนี้
<laughs>
แถมยังเหาะเขาดูอีก พระเอกพ่อเนี่ย
นี่มันอะไร นี่มันเบื้องหลังชาติ
เออ
หนังเรื่องเหี้ยเลย
<laughs>
กูไม่ดูแม่งหรอกก็ไป
ระเบิดบ้านระเบิดบ้าน
เออ
มาซอยก็เลย
เรืออันนี้น้ำเรืออันนี้ก็อันนี้
สวัสดีชาวโลก
โอ้โห โอ้โห ไอ้ทอดออกมาหมดอะ
อันนี้ก็สวัสดีชาวโลกเหมือนกัน
โอ้ยอันนี้ไม่ได้อะ
ไอ้เมื่อกี้แบบ
อ๋อไม่ใช่ของอยู่
แล้วอย่างนี้แหละครับคุณแจ
ไม่ได้